มันก็ทำให้ความหลงนั่นเบาบางออกไปจากจิตใจ ไอ้ความหลงนี่ไม่ใช่อื่นไกลหรอก คือบุคคลมันส่งแต่จิตออกไปข้างนอกนู่น ไหลไปตามสัญญาอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคต อยู่อย่างนั้นนะไม่ยอมทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้นะ ทีนี้มันก็เลยไม่รู้เรื่องตัวเองไงตัวเองคิดผิดเห็นผิดยังไงก็ไม่รู้ คิดเป็นบาปหรือคิดเป็นบุญก็ไม่ค่อยรู้เลยอะ เพราะมันไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาหาต้นตอของมันอะ มีแต่ส่งใจคิดซ่านออกไปข้างนอกนู่น นี่ลักษณะแห่งความหลงนะให้พากันเข้าใจ ทีนี้วิธีระงับความหลงเหล่านี้ก็ทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้ เพ่ง ลมหายใจเข้าออกเข้าไป ดังที่เคยแนะนำมาแล้วแล้วเล่าเล่ามานั่นแหละ เมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าออกนี่ไม่ท้อไม่ถอยเข้าไป